สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นจากข้อมูลที่คุณส่งมาให้เรานะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงมากเลยค่ะ เป็นความตึงเครียดแถวๆชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
ซึ่งปกติเรื่องแบบนี้ก็อาจจะดูเป็นเรื่องในภูมิภาคใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้มันไม่ธรรมดา เพราะจู่ๆก็มีเอ่อบุคคลที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของโลก อย่างโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ กระโดดเข้ามาร่วมวงด้วย
ใช่เลยครับ แล้วพอเราดูข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย จะเห็นเลยว่านี่มันไม่ใช่แค่การปะทะกันด้วยอาวุธธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นสงครามที่สู้กันในหลายมิติมากๆครับ ทั้งเกมการทูตที่โห เชือดเฉือนกันหนักมาก
อืม
การตอบโต้กันไปมาบนโซเชียลมีเดีย แล้วก็ที่น่าจับตาเป็นพิเศษเลยนะ คือสงครามข้อมูลข่าวสาร ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาปั่นข่าวกันอย่างดุเดือดเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการค่อยๆ คลี่ข้อมูลทั้งหมดออกมาดูว่า อะไรคือชนวนเหตุที่แท้จริง ทำไมแค่คำพูดไม่กี่คำของทรัมป์ถึงกลายเป็นไฟลามทุ่งได้ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นกันแน่ ซึ่งเราจะแกะรอยไปพร้อม ๆ กันจากทั้งรายงานข่าวในประเทศ บทวิเคราะห์จากต่างประเทศ แล้วก็แถลงการทางการต่างๆ ที่เราได้รับมานะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยดีกว่า ที่ทำให้เรื่องนี้ดังไปทั่วโลก
ครับ
นั่นก็คือโพสต์เดียวของโดนัลด์ทรัมป์ในคืนวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด เขาโพสต์บอกว่าได้คุยกับผู้นำไทยและกัมพูชาแล้วนะ ทั้งสองฝ่ายตกลงจะหยุดยิง ฟังดูก็เหมือนจะเป็นข่าวดีใช่ไหมคะ
เหมือนจะดีครับ
แต่ในโพสต์นั้นดันมีประโยคนึงที่เหมือนแบบราดน้ำมันเข้ากองไฟเลย
ประโยคนั้นคือที่ทรัมป์ระบุว่า เหตุทุ่นระเบิดที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บหลายคนเป็นอุบัติเหตุ แต่ไทยตอบโต้อย่างแข็งกร้าวคำว่าอุบัติเหตุหรือ accident นี่แหละครับ
อืมคำนี้เลย
คำนี้เลยครับที่เป็นปัญหาใหญ่มาก เพราะมันกระทบกับความรู้สึกของคนไทย แล้วก็กองทัพอย่างรุนแรงเลย คือมันเหมือนกับบอกว่าเรื่องคอขาดบาดตายที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นแค่เรื่องบังเอิญ
แล้วในความเป็นจริงจากข้อมูลที่เรามีมันไม่ใช่อุบัติเหตุเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อยครับ คือฝ่ายไทยเรามีหลักฐานชัดเจนมาก ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศในตอนนั้น คุณศรีหศักดิ์พงเกตแก้ว ก็ออกมาแถลงอย่างหนักแน่นเลยนะครับว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดจากการที่ฝ่ายกัมพูชาหลอกข้อวามค่อนระเบิดเอ่อชุดใหม่ในดินแดนไทย
อ๋อ คือไม่ใช่ของเก่าที่ตกค้าง
ไม่ใช่ของเก่าครับ แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย แต่เกิดขึ้นมากกว่า เจ็ด ครั้ง
โห
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เพราะว่ามีคณะผู้สังเกตการณ์ของอาเซียนยืนยันด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาตกในพื้นที่ชุมชน ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษด้วยซ้ำ
อืม
คือทุกหนทุกแห่งนี้มันบ่งชี้ถึงความจงใจ ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนครับ
พอทรัมป์ใช้คำว่าอุบัติเหตุ ก็เลยเหมือนไปเข้าข้างกัมพูชา อาจจะโดยไม่ตั้งใจหรืออาจจะตั้งใจก็ได้ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยที่ฝั่งไทยจะตอบโต้ทันควัน โดยเฉพาะท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลที่เอ่อดิฉันว่าการตอบโต้ของท่านน่าสนใจมาก
เฉียบคมมากครับ คุณอนุทินโพสต์ข้อความกลับเป็นภาษาอังกฤษทันทีเลย ใจความก็คือ มันไม่ใช่อุบัติเหตุข้างถนนอย่างแน่นอน ประเทศไทยจะดำเนินมาตรการทางทหารต่อไป จนกว่าจะรู้สึกว่าไม่มีภัยคุกคามต่อผืนแผ่นดินและประชาชนอีกต่อไป
อืม เป็นการสวนกลับที่ตรงไปตรงมามาก
ใช่ครับ ชัดเจนมากว่าไทยไม่ยอมรับคำว่าอุบัติเหตุ และพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตัวเอง
แล้วก็ยังให้สัมภาษณ์ตอกย้ำอีกด้วยนะคะว่า ได้บอกกับทรัมป์ไปตรงๆเลยว่า เรื่องหยุดยิงน่ะต้องไปบอกกับฝ่ายกัมพูชา
ครับ
ไม่ใช่มาบอกฝั่งไทย
เป็นการโยนเผือกร้อนกลับไปที่คนเริ่มก่อนอย่างชัดเจนเลย แสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวมากๆ ซึ่งการตอบโต้แบบนี้สำคัญนะครับ มันเป็นการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่าเรื่องอธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่องที่ไทยจริงจัง และการกระทำของกัมพูชาไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งเล็กน้อย แต่เป็นการรุกล้ำที่ยอมรับไม่ได้
เอาละค่ะ ในขณะที่ทรัมป์เหมือนจะเข้ามาทำให้เรื่องมันยุ่งขึ้น ก็มีความพยายามทางทูตจากอีกฝั่งหนึ่งที่พยายามจะเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์
ครับ
นั่นก็คือมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน
ใช่ครับ บทบาทของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมในเรื่องนี้น่าสนใจมาก คือเขาพยายามอย่างหนักเลยที่จะดึงทั้งสองฝ่ายมานั่งโต๊ะคุยกันให้ได้ จนในที่สุดก็ประกาศออกมาว่าไทยและกัมพูชาตกลงที่จะเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนแบบเร่งด่วน ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่กัวลาลัมเปอร์ครับ
ในคำแถลงของคุณอันวา มีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ซ่อนอยู่แล้วก็น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเขาไม่ได้ใช้คำว่าหยุดยิงหรือ ceasefire แบบที่ทรัมป์ใช้ แต่เขาเลือกใช้คำว่า ยุติการโจมตีแนวหน้า
Cessation of frontline attacks.
ใช่ค่ะ เขาอธิบายว่าบางทีคำว่าหยุดยิงมันอาจจะถูกตีความไปในทางที่ว่าเป็นการยอมรับสถานะที่เป็นอยู่ หรือยอมจำนนได้
อืม ครับ
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นความละเอียดอ่อนทางการทูตอย่างมากเลยนะคะ
เป็นการเลือกใช้คำที่ฉลาดมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าอาเซียนเข้าใจความซับซ้อนของปัญหา และก็พยายามหาทางออกที่ไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียเปรียบหรือเสียหน้า และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ คุณอันวายอมรับว่าการโทรศัพท์ของทรัมป์ก็มีส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดการเจรจาขึ้น
อืม
แต่เขาก็ย้ำชัดเจนนะครับว่า ความคิดริเริ่มหลักๆ ทั้งหมดเนี่ยมาจากมาเลเซียและอาเซียน
เหมือนการให้เครดิตตามมารยาทแต่ก็ดึงบทบาทกลับมาที่อาเซียนในฐานะเจ้าภาพที่ดูแลปัญหาในภูมิภาคของตัวเอง
ถูกต้องครับ ถ้าเราเอามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิด จะเห็นการชิงไหวชิงพริบกันระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ที่พยายามจะเข้ามาแสดงบทบาทนำกับกลไกในภูมิภาคอย่างอาเซียน ที่กำลังทำงานอย่างแข็งขันเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาสามารถจัดการปัญหากันเองได้
อื
มันสะท้อนให้เห็นถึงขีดจำกัดของอำนาจสหรัฐเหมือนกันนะครับ เวลาที่ต้องมาเจอกับประเด็นที่อ่อนไหว และก็มีกระแสชาตินิยมรุนแรงในพื้นที่แบบนี้
เรื่องการทูตนี่ก็ซับซ้อนนะคะ แต่จากข้อมูลที่เราดูเหมือนว่านอกจากการรบในสนามจริง และการชิงไหวชิงพริบทางการทูตแล้ว มันยังมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่สู้กันดุเดือดไม่แพ้กันเลย แต่เอ่อกลับมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
สมรภูมินั้นก็คือสงครามข้อมูลข่าวสารหรือ information warfare ครับ ซึ่งในข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า ฝั่งกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบเลย เพื่อสร้างเรื่องราวว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน เป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลก
อืม
ตัวเลขมันน่าตกใจมากนะครับ มีรายงานว่าแค่ช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการตรวจพบการสร้างข่าวปลอมจากฝั่งกัมพูชามากถึง หนึ่งพันแปดร้อย กรณี
หนึ่งพันแปดร้อย กรณีในครึ่งปี โห เยอะมากเลยนะคะ แล้วมันมีรูปแบบไหนบ้างคะ
หลักๆ แล้วจะแบ่งได้ สาม ประเภทครับ ประเภทแรกเรียกว่า disinformation หรือข้อมูลบิดเบือน
ค่ะ
อันกุเรื่องเท็จขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เช่น ปล่อยข่าวว่าทหารไทยใช้อาวุธเคมี หรือจงใจยิงปืนใหญ่ใส่ปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงเลย
อืม อือหือ
ประเภทที่ สอง คือ misinformation หรือข้อมูลผิด คือการเอาข้อมูลที่มีอยู่จริงบางส่วน มาใช้ในบริบทที่ผิด
อ๋อ
ๆ เช่น เอารูปหรือคลิปวิดีโอเก่าๆ จากเหตุการณ์ปะทะในอดีต มาโพสต์ใหม่ แล้วก็อ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น เพื่อปลุกปั่นให้เกิดความเข้าใจผิด
ค่ะ
และประเภทสุดท้ายที่น่ากลัวไม่แพ้กัน คือ malinformation หรือข้อมูลร้ายครับ อันนี้คือการใช้ข้อมูลจริง แต่บิดเบือนเจตนา หรือตัดตอนมาแค่บางส่วนเพื่อสร้างความเสียหายให้อีกฝ่าย
ในบรรดาข้อมูลเรื่องข่าวปลอมทั้งหมดมีตัวอย่างหนึ่งที่ดิฉันว่า น่ากลัวเป็นพิเศษเลย คือการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันไม่ใช่แค่การตัดต่อรูปภาพธรรมดาแล้ว
ใช่ครับ เรื่องนี้ยกระดับสงครามข่าวสารไปอีกขั้นเลย มีการใช้ เอ ไอ สร้างภาพปลอมของทหารไทยที่ถูกจับเป็นเชลยศึกขึ้นมา ซึ่งภาพมันสมจริงมากจนแยกแทบไม่ออก
โอ้
หรือแม้กระทั่งสร้างบัญชีโซเชียลมีเดียปลอมของผู้นำระดับสูง ขึ้นมาเพื่อปล่อยข่าวเท็จโดยเฉพาะ ยังไม่นับการใช้แพลตฟอร์มอย่าง TikTok ที่มีคลิปหนึ่งไวรัลมาก เป็นภาพเด็กนักเรียนกำลังวิ่งหนีเสียงระเบิดในโรงเรียน
อืม
พอตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่ามันเป็นคลิปที่ถ่ายในโรงเรียนฝั่งไทย เป็นการซ้อมหนีไฟ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ปะทะเลย แต่ถูกนำไปใช้สร้างเรื่องราวว่าไทยโจมตีโรงเรียน
ฟังแล้วน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วฝั่งไทยเรามีวิธีรับมือกับสงครามข้อมูลข่าวสารพวกนี้ยังไงบ้างคะ
กลยุทธ์ของไทยน่าสนใจมากครับ แทนที่จะไปสู้ด้วยการสร้างข่าวปลอมกลับไป ไทยเลือกใช้ความจริงและความโปร่งใสเข้าสู้
อืม
หนึ่ง คือการสื่อสารอย่างชัดเจนว่าเป้าหมายในการปฏิบัติการทางทหาร คือที่ตั้งทางทหารแล้วก็ที่สำคัญคือ ศูนย์บัญชาการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ใช่พื้นที่พลเรือนหรือโบราณสถานอย่างปราสาทพระวิหาร แต่ไพ่ใบสำคัญที่สุดคือการเชิญคณะทูตานุทูตและผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติลงพื้นที่จริงเลย
อ๋อ คือให้มาเห็นกับตาตัวเองไปเลย
ใช่ครับ ให้มาดูหลักฐานกันจะๆที่จังหวัดศรีสะเกษเลย ในคณะที่เชิญมาก็มีทั้งตัวแทนจากอาเซียน และที่สำคัญมากคือตัวแทนจากรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งเป็นอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยตรง การมีผู้สังเกตการณ์กลุ่มนี้เข้ามาจึงมีน้ำหนักมากเป็นพิเศษ พอพวกเขาได้มาเห็นสภาพทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่ เห็นความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนด้วยตาตัวเอง มันก็เป็นการหักล้างข่าวปลอมทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลยครับ
จริงด้วยค่ะ
ดีกว่าไปเถียงกันบนโลกออนไลน์เป็นร้อยเท่า
พอเราเห็นภาพความขัดแย้งทั้งในสนามรบจริง การทูต และสงครามข้อมูลข่าวสารแล้ว มันก็พาเรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดค่ะ ว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ อะไรคือรากลึกของปัญหาที่ปะทุขึ้นมาครั้งนี้คะ
และพอเราขุดลึกลงไปในข้อมูลเชิงวิเคราะห์ มันน่าประหลาดใจมากที่พบว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเส้นเขตแดนหรือประวัติศาสตร์เป็นหลักเลย แต่กลับไปผูกอยู่กับเรื่องอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้นมากครับ
อืม
มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากนักวิชาการอย่างรองศาสตราจารย์ดรโอฬารถิ่นบางเตียว ท่านชี้ว่าปัญหาที่แท้จริงอาจไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนกัมพูชา แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างอำนาจที่เรียกว่าระบอบฮุนเซน
ระบอบฮุนเซนนี่หมายความว่ายังไงเหรอคะ
หมายถึงโครงสร้างที่ถูกมองว่าเอ่ออาศัยเครือข่ายทุนสีเทา ธุรกิจผิดกฎหมาย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็การฟอกเงิน เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอำนาจทางการเมืองและกองทัพเอาไว้
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือ ความขัดแย้งตามชายแดนอาจแค่เป็นยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่ฐานของมันคือผลประโยชน์มหาศาลจากเครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้ครับ
ที่บอกว่าเป้าหมายการโจมตีของไทยคือ ศูนย์กลางสแกมเมอร์ และคาสิโน นี่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเปลี่ยนภาพจากการปะทะกันเรื่องเขตแดนล้วนๆ ไปการแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเลย ในข้อมูลมีระบุไหมคะว่ามันส่งผลกระทบกับเครือข่ายพวกนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
มีข้อมูลระบุชัดเจนเลยครับว่าหนึ่งในเป้าหมายหลัก คือกลุ่มคาสิโนและอาคารที่เป็นฐานของแก๊งสแกมเมอร์ โดยเฉพาะที่เชื่อมโยงกับตรีเพียบ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีคนสนิทของฮุนเซน และเป็นบุคคลที่ถูกกระทรวงการคลังของสหรัฐ คว่ำบาตรอยู่ด้วยซ้ำ
อ๋อค่ะ
นี่จึงเหมือนเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับ คือ หนึ่ง ตอบโต้การรุกรานอธิปไตย และ สอง คือการทลายเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติไปพร้อม ๆ กัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันมีมิติเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่เลยครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมปฏิบัติการของไทยครั้งนี้ ถึงไม่ถูกต่อต้านจากนานาชาติมากนัก โดยเฉพาะจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือจีน เพราะทั้งสองประเทศนี้ต่างก็กดดันให้มีการปราบปรามอุตสาหกรรมสแกมเมอร์พวกนี้มานานแล้วเหมือนกัน
อืม
ไม่ขณะเดียวกัน มันก็มีเรื่องการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สำหรับรัฐบาลไทย การแสดงท่าทีแข็งกร้าวก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับฐานเสียงและกองทัพ
ค่ะ
ส่วนฝั่งผู้นำกัมพูชาเอง ก็อยู่ภายใต้แรงกดดันที่ต้องแสดงความสามารถในการปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะใช้สถานการณ์นี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เอ่อสร้างความเสื่อมเสียกับประเทศในเวทีโลกอยู่แล้ว
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การปะทะกันตามแนวชายแดน มันได้เปิดให้เราเห็นความขัดแย้งที่ซับซ้อนและทับซ้อนกันอยู่หลายชั้นมาก ทั้งเกมการทูตระดับโลก สงครามข้อมูลข่าวสารยุคใหม่ที่ใช้ เอ ไอ เป็นอาวุธ และที่สำคัญที่สุดคือแก่นของปัญหาที่อาจจะผูกอยู่กับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และการเมืองที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ
ถูกต้องครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในครั้งนี้ ก็คงมีอยู่ สี่ ประเด็นหลักๆ
ค่ะ
หนึ่ง คือ ชนวนเหตุของความขัดแย้งครั้งนี้ ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่ทรัมป์พูด แต่เป็นการกระทำโดยเจตนาที่ส่งผลกระทบต่ออธิปไตยของชาติโดยตรง สอง คือ กลไกทางการทูตกำลังทำงานอย่างเข้มข้น โดยมีอาเซียนพยายามเข้ามาแสดงบทบาทหลักในการแก้ไขปัญหาของภูมิภาคด้วยตัวเอง
อืมสามคือ สงครามข้อมูลข่าวสารกลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญอย่างยิ่งยวด และการใช้ เอ ไอ มาเป็นอาวุธ คือสิ่งที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดในความขัดแย้งยุคใหม่ และ สี่ ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดคือรากของปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่เรื่องพรมแดน แต่อยู่ที่โครงสร้างทางเศรษฐกิจ และการเมืองที่ไปพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย ซึ่งทำให้การแก้ปัญหามันซับซ้อนกว่าที่เห็นมากครับ
และนั่นก็อาจจะนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อต้นตอของปัญหาส่วนหนึ่ง มันผูกอยู่กับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่สามารถเคลื่อนย้ายและปรับตัวได้ตลอดเวลา แถมยังมีแรงกดดันทางการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเป็นตัวแปรสำคัญ แล้วการเจรจาทางการทูตหรือข้อตกลงหยุดยิงเพียงอย่างเดียว จะสามารถสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนได้จริง ๆ หรือ หรือว่าสันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจสีเทา ที่คอยหล่อเลี้ยงความขัดแย้งนี้ถูกทำลายลงเท่านั้น